ช้างฟุตบอลโมเมนต์คอบอลคอช้างคอเดียวกันถึงขอบสนาม ปิดดีลแถลงกันอย่างเป็นทางการไปเรียบร้อยสำหรับการย้ายสลับขั้วระหว่างอาตูเมโลและมีเรมปานิชโดยอาตูจะย้ายไปเล่นกับยูเว่ด้วยราคา 72 ล้านยูโรสัญญา 5 ปี ปานิชเองจะย้ายมาบาร์เซโลนาด้วยค่าโต 60 ล้านสัญญา 4 ปีค่าฉีกสัญญา 400 ล้านเท่ากับว่าบาร์เซโลนาจะได้เงินจากดีลนี้หักลบแล้วเหลือประมาณ 12 ล้านยูโรอย่างไรก็ตามนะครับหลังจากการประกาศอย่างเป็นทางการทางสาวกบาร์เซโลนาต่างไม่เห็นด้วยกับดีลนี้สักเท่าไหร่มองว่าบอร์ดบริหารงานผิดพลาดการเอานักเตะ 23 ไปแลก 30 ไม่น่าจะคุ้มค่าเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักแฟนบอลต่างก็เข้าไปโพสต์ทวิตเตอร์ถึงโจเซฟมาเรียบาโตเมลประธานสโมสรว่าใช้ส้นตีนอะไรคิดซึ่งทางอาตูนะครับประกาศไม่กลับมาช่วยบาร์เซโลนาในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกอีกต่อไปขณะที่ปานิชเองยังต้องอยู่ช่วยยูเวนตุสจนจบซีซั่นนับว่ามันจะเสียหายมากหากมันจะเกิดขึ้นและวันนี้นะครับขอบสนามได้รวบรวมเหตุผลที่มีน้ำหนักว่าทำไมอาตูต้องย้ายออกจากบาร์เซโลนามาฝากกันครับเริ่มจากสถานะทางการเงินของบาร์เซโลนาสปอร์ตสื่อดังแคว้นกาตาลันนะครับรายงานชัดเจนว่าบาร์เซโลนาเพิ่มแรงกดดันต่ออาตูเมโลเพื่อบีบให้เขายอมรับข้อตกลงแลกตัวกับปานิชจากยูเว่ทั้งที่เจ้าตัวไม่ต้องการย้ายไปแต่ทว่าบาร์เซโลนากำลังได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ส่งผลต่อสถานะทางการเงินโดยตรงซึ่งมีรายงานว่าบาร์เซโลนากำลังประสบปัญหาทางการเงินครั้งรุนแรงและมันก็เข้าขั้นวิกฤตเมื่อช่วง 3 เดือนที่ผ่านมาโดยที่ฟุตบอลไม่สามารถเตะได้ทำให้บาร์ซ่าสูญเสียรายได้จากการขายตั๋วเข้าชมเกมรวมไปถึงเข้าชมพิพิธภัณฑ์ของสโมสรรวมกันเป็นเงินมากกว่า 154 ล้านยูโรซึ่งเมื่อไม่มีการแข่งขันไม่มีช่องทางโปรโมทให้กับสปอนเซอร์ทั้งหลายแหละเกมฟุตบอลก็คือกีฬาที่มีรายได้มหาศาลและนี่คือครั้งประวัติศาสตร์ที่การแข่งขันหยุดยาวนานแม้กระทั่งเกิดสงครามก็ไม่เคยหยุดยาวนานมากขนาดนี้จนสุดท้ายนะครับต้องออกมาประกาศขายชื่อสนามให้กับสปอนเซอร์ผู้สนใจและหาทางลดภาระค่าใช้จ่ายและก็ต้องรัดเข็มขัดในช่วงวิกฤตเศรษฐกิจเช่นนี้ดังนั้นหากจะต้องเสริมแกร่งการแลกตัวพร้อมกับได้เงินจำนวนหนึ่งน่าจะเป็นทางออกที่บอร์ดบริหารคิดว่าดีที่สุดแนวทางการทำทีมของเซเตียนก่อนหน้านี้มีกิเกเซเตียนนายใหญ่บาร์เซโลนานะครับออกมาให้สัมภาษณ์ติเชิงวิจารณ์ฟอร์มการเล่นของอาตูที่ย้ายมาด้วยความหวังสูงแต่กลับไม่ประสบความสำเร็จเพราะขาดความต่อเนื่องและสไตล์การเล่นของเขาที่ดูเหมือนไม่เข้าเท่าไหร่เมื่อได้โอกาสลงสนามจนแม่ของอาตูรู้สึกทนไม่ได้และต้องออกโรงสวนกลับนอกจากนี้ก็มีรายงานว่าเจ้าตัวเองก็ไม่พอใจแนวทางการทำทีมของเซเตียนรวมไปถึงบทสัมภาษณ์ที่ออกมาวิจารณ์ราวกับทำทีมประสบความสำเร็จได้แชมป์มามากมายซึ่งเจ้าตัวเองก็รู้สึกได้ว่าตัวเขาไม่น่าจะเป็นที่ต้องการของเซเตียนในทีมบาร์เซโลนาชุดนี้ เรื่องสุดท้ายผู้อำนวยการกีฬาบาร์เซโลนาไม่เก่งพอปัจจุบันนะครับเอริก อบิดาวดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการกีฬาของบาร์เซโลนาที่มีหน้าที่จัดหานักเตะเพื่อผลประโยชน์ระยะยาวเจรจาซื้อขายถ่วงดุลผู้จัดการทีมเรื่องอำนาจการซื้อขายซึ่งผอ.และผู้จัดการทีมหรือกุนซือนะครับต้องเห็นตรงกันด้วยเพื่อผลประโยชน์ของทีมอย่างไรก็ตามผลงานของอาบิดาวในช่วงที่ผ่านมาไม่น่าประทับใจสักเท่าไหร่เพราะพี่แกไม่ค่อยมีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันอีกทั้งยังมีปัญหากับลีโอเนล Messi หลังจากออกมาวิจารณ์นักเตะว่าเป็นสาเหตุทำให้เอเนสโต บาเบเดโดนปลดโดยวิสัยทัศน์และทัศนคติของอาบิดาวดูเหมือนว่าจะไม่เพียงพอต่อการนั่งแทนผู้อำนวยการกีฬาของทีมอีกต่อไปและในดีลของอาตูและปานิชนั้นเขาก็ต้องมีส่วนเกี่ยวข้องในการมองหาและเจรจาด้วยซึ่งจะเป็นคำตอบที่ถูกสำหรับเขาหรือไม่หรือจะตอกย้ำว่าเขามีวิสัยทัศน์ที่ไม่ดีพอเข้าไปอีกก็คงต้องรอปานิชพิสูจน์ตัวเองแหละครับสุดท้ายแล้วทั้งหมดเป็นเพียงบทวิเคราะห์ถึงเหตุผลที่ทำให้เกิดดีลสลับขั้วในครั้งนี้บาร์ซ่าเองต้องการเสริมแกร่งทีมอยู่แล้วเพราะนับตั้งแต่การขาดหายไปของชาบี้รวมไปถึงเอเนสตานะครับแดนกลางของพวกเขาก็ไม่เคยแข็งแกร่งดังเดิมผลงานของปานิชกับยูเวนตุสนะครับลงเล่นไป171นัดทำไป22ประตูกับ36แอสซิสต์รวมไปถึงประสบการณ์ของเจ้าตัวอาจจะมาช่วยยกระดับกองกลางของบาร์เซโลนาต่างกับปานิชที่30เข้าไปแล้วสาวกบาร์เซโลนาคงต้องทำใจยอมรับและติดตามผลงานของทีมต่อไปส่วนปานิชจะไปได้ดีกับบาร์เซโลนาหรือไม่ก็ต้องรอดูเขาพิสูจน์ตัวเองในซีซั่นหน้าแหละครับและชาวขอบสนามที่เป็นแฟนๆบาร์เซโลนาในนี้แหละครับรู้สึกอย่างไรกับดีลนี้บ้างสามารถคอมเมนต์ได้เต็มที่เลยนะจ๊ะและนี่คือขอบสนาม SPECIAL หากดูแล้วเฟี้ยวฟ้าวเอื้อมนิ้วขาวๆยาวๆมากดไลค์ให้เราด้วยนะครับ ช้างฟุตบอลโมเมนต์คอบอลคอช้างคอเดียวกันถึงขอบสนาม